รายการห้องดับจิต คุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆ ในหอพักไหม เสียงที่เหมือนไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เชียงใหม่ หอพักแห่งหนึ่ง เคยมีเรื่องเล่าสยองขวัญที่ยังคงหลอกหลอนนักศึกษาที่พักอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของห้อง สองศูนย์เจ็ด นักศึกษาหญิงคนหนึ่งได้ย้ายเข้ามาพักในหอพักแห่งนี้ เธอมักจะได้ยินเสียงแปลกๆ ในช่วงกลางดึก เสียงเหมือนคนเดินไปมา เสียงเหมือนข้าวของตก แต่เมื่อเธอพยายามจะมองหาต้นเสียง เธอกลับไม่พบสิ่งผิดปกติใด ๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจะหลับ เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ เมื่อเธอค่อยๆลืมตาขึ้น ภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ตรงหน้าประตูห้องของเธอ มีร่างเงาตะคุ่มๆของคนคนหนึ่งยืนอยู่ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ เขาไม่มีหัว ร่างนั้นยืนนิ่งสนิท ไม่ขยับเขยื้อน ดวงตาที่ควรจะมีกลับกลวงโบไร้ซึ่งแววใด ๆ ความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างนั้นทำให้เธอแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก เธอได้แต่จ้องมองภาพสยดสยองตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด คืนแล้วคืนเล่า เธอยังคงเห็นเขาปรากฏตัวที่หน้าประตูห้อง เหมือนเฝ้ารอคอยบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะกำลังทวงคืนอะไรบางอย่างที่เธอไม่รู้ เรื่องราวของผีไม่มีหัวในหอพักแห่งนี้ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทำให้นักศึกษาคนอื่นๆ ต่างก็หวาดผวา บางคนถึงกับตัดสินใจย้ายออกไป ไม่กล้าที่จะอยู่ต่อ แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณอยากฟังเรื่องหลอนๆ น่ากลัว กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเขียนคอมเมนต์บอกเราที่ช่องห้องดับจิตนะคะ แล้วเราจะพาคุณไปดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญครั้งต่อไป